โซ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 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม supervillain wanted ครับ supervillain wanted เกมแนว Idle RPG ที่เราจะได้จัดทีมกับสาวๆ แต่ไม่ใช่สาวๆ ธรรมดานะ แต่เป็นสาวๆ วายร้าย หรือเราเรียกว่า villain นั่นเองเฟี้ยวสุดๆ ตัวเกมจะให้เราจัดทีมและผ่านด่านไปเรื่อยๆครับ เล่นง่าย สามารถเปิด auto ออนไลน์ทิ้งไว้ หรือออฟไลน์ก็ได้ แล้วค่อยกลับเข้ามารับ อี เอ็กซ์ พี และของรางวัลมากมาย ตามแบบฉบับเกม Idle นอกจากสาวๆวายร้ายในทีมครับ ที่มีให้เลือกมากมายแล้ว เรายังสามารถเลือก costume แต่งตัวตัวละครหลักได้อีกด้วย อีกทั้งในเกมนี้ครับยังมีสัตว์เลี้ยงที่เป็น เอ็น เอฟ ที ซึ่งเราสามารถเอามาช่วยเหลือสาวๆ เวลาต่อสู้ได้อีกด้วย มีการลงดันผ่านด่านเก็บทรัพยากรหลายดันมากครับ เล่นบนมือถือ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android ครับ ใครสนใจเกมนี้ครับ เกมที่มีสาวๆวายร้ายครับ ไม่เหมือนใคร เล่นง่ายสไตล์ Idle RPG ห้ามพลาดอ่ะใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ทุยยังไม่ได้เริ่มรีวิวเลย แต่ก่อนจะไปรีวิวนะครับว่ามีระบบอะไรยังไงในเกมนี้บ้างนะครับ ผมก็เอาโค้ดมาแจกนะครับ ตามนี้ได้เลย ปิ้ง เพื่อนๆก็สามารถเอาโค้ดตรงนี้นะครับ ไปกรอกนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับผม และเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปดูนะครับว่าเกมนี้มีระบบอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ หนึ่ง การเล่นเบื้องต้น เราต้องจัดทีมสาวๆครับ และผ่านด่านไปเรื่อยๆครับ โดยสามารถกดจัดทีมที่ตรงนี้ได้เลย เลือกทั้งสาวๆ และสัตว์เลี้ยงครับที่เราต้องการใส่เข้าไปในทีม ระหว่างการเล่นครับ เราสามารถกดบอลลูนรูปแมวครับ เพื่อช่วยยิง missile ได้อีกด้วย และเนื่องจากเป็นระบบเกม Idle ครับ เราสามารถกดรับทั้ง อี เอ็กซ์ พี และทรัพยากรจากตรงนี้ได้เลยครับ นี่มันก็จะมีตัวละครหลักนะเห็นปะเออ แล้วก็มีสาวๆนะ คอยติดสอยห้อยตามเรานี่ และนี่ก็คือทีมของผมนะครับ มีสีทองสองตัวและเออเฮ้ย แล้วก็มีตัวสีม่วงเป็นสัตว์เลี้ยงด้วย น่ารัก นี่ตัวละครที่ผมมี เห็นปะน้องชอบแบบไม้กับน้อง โอ้โห น้องแบบอุ๊อุ๊อุ๊ <laughs> ก็สวยนะ เห็นปะนี่เป็นนักวิทยาศาสตร์สาว นางพยาบาล เข็มฉีดยา <laughs> ซึนเดเระสุดๆ สอง ระบบสล็อต ระหว่างที่เราผ่านด่านและลงดันครับ เราจะได้รับแบตเตอรี่ ซึ่งสามารถนำมาหมุนสล็อตตรงกลางตรงนี้ได้ครับ โดยเราสามารถจำกัดการหมุนได้ครับ ว่าจะหมุนครั้งละกี่ที สามารถกดตรงนี้เลือกระดับได้เลยครับ ซึ่งเมื่อเราเลเวลเยอะขึ้นผ่านด่านได้สูงขึ้นครับ ก็สามารถหมุนได้เยอะขึ้นนั่นเอง สล็อตจะให้รางวัลต่างๆ มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี Gold ครับ หรือเงิน ค่าพลัง fever ครับ และค่าเกรด fever ครับ เมื่อเกรด fever เต็มครับ และเรากดใช้ทำให้ตัวละครทั้งทีมของเราครับ โจมตีไวขึ้น เคลียร์ด่านไวขึ้นนั่นเอง รวมถึงเรายังมีโอกาสได้อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ ด้วยครับ ให้กับตัวละครหลัก ซึ่งเราจะเห็นครับตรงตู้ข้างๆสล็อตนี้เลยซ้ายขวา สาม ตัวละครและกาชาครับ ตัวละครมีหลายเกรดครับ ไม่ว่าจะเป็นสีทอง สีม่วงครับ สีฟ้า สีเขียว และต่ำสุดสีเทาครับผม อีกทั้งแต่ละตัวละครครับยังมีธาตุอีกด้วยครับ ซึ่งระบบธาตุครับก็ตามนี้ได้เลย ไฟชนะพืช พืชชนะน้ำ น้ำชนะไฟครับ และแสงมืดชนะและแพ้ทางกันเอง นอกจากนี้ครับเรายังสามารถอัพคุณสมบัติให้กับตัวละครสาววายร้ายของเราได้ด้วย ซึ่งมีความสามารถพิเศษสี่ด้านครับ ไม่ว่าจะเป็น Strength Dex Int ครับ และ Wis ที่ย่อมาจาก Wisdom ความสามารถพิเศษเหล่านี้ครับสามารถเพิ่มแบบสุ่มได้ครับ โดยใช้ Talent Stone ผู้เล่นสามารถใช้ Diamond ครับ เพื่อสุ่มค่าความสามารถ หนึ่ง Talent Point ไปยังค่าความสามารถอื่นได้ Talent Stone ครับ สามารถหาได้จาก dungeon ปฏิบัติการ Talent Training Daily Mission และการผ่านด่าน โดยตัวละครที่เห็นหลากหลายตรงนี้ครับ ได้จากการสุ่มกาชานั่นเองครับ โดยเราสามารถมากดสุ่มที่ตรงนี้ได้เลยครับ ตู้ในเกมนี้ครับจะเป็นรูปแบบของหม้อทำอาหารครับ ซึ่งมีหลายหม้อสุดๆ เราสามารถดูได้ครับว่าแต่ละตู้หรือแต่ละหม้อมีตัวละครอะไรบ้าง มีอัตราการเปิดได้ตัวละครเท่าไหร่ แน่นอนครับ สีทองเก่งที่สุดครับ แต่ว่าก็มีโอกาสได้ตัวซ้ำน้อยที่สุดเช่นกัน โดยเม็ดกาชาหรือส่วนผสมครับ ที่เอามาใช้เพื่อสุ่มครับ เราสามารถกดที่ปุ่มค้นหาส่วนผสมครับ ที่เป็นรูปคบไฟตรงนี้ได้ โดยคบไฟครับก็ได้จากการทำวิจัยรายวันหรือความสำเร็จต่างๆครับ หลักๆที่เราจะได้สุ่มครับคือหม้อแรกนั่นเองครับ เพราะฟรีและได้ตั๋วกาชามาง่ายสุดๆ ดังนั้นระดับสีม่วงครับ ตัวเก่งเป็นระดับที่เติบโตได้ง่ายสุดครับ เพราะหม้อแรกระดับสูงสุดคือสีม่วง อันแรกเนี่ยสูงสุดมันจะคือสีม่วงใช่ไหมถ้าได้ตัวซ้ำมันก็พัฒนาได้เร็วขึ้นนะ เออ ถือว่า ก็ถือว่าไม่แย่นะ ได้สีม่วงฟรี ปึ้งให้ดูแอนิเมชันแอนิเมชันน่ารักนะให้ดู บื้อเหมือนว่าทำอาหารแล้วก็จะมีคนมาแอบดู นี่มันก็จะแบบบอกมาแล้วว่าเออได้อะไรประมาณไหนนะครับ ซึ่งบางทีมันออกมานะ บางทีมันอัพขั้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยคุณผู้ชม นี่เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันอัพเป็นม่วงต่อเห็นนะล่ะเออ ตัวนี้ก็น่ารักเห็นแล้วพี่น้องดอกไม้เนี่ยตัวละครมันจะมีความค้างอยู่นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตัวละครเนี่ยน้องจะเต้นแบบอโชะอโชะอโชะแล้ว ต่อไปตัวละครหลัก เราสามารถอัพพลังตัวละครหลักได้โดยการกดตรงนี้ครับ สามารถอัพได้เลย แต่แนะนำให้อัพพลังโจมตีหรือ เอ ที เค ก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ผ่านด่านได้ไวขึ้น แต่ว่าสุดท้ายครับ เราต้องอัพทุกอันอยู่ดีเพื่อเลื่อนเลเวลนั่นเอง อีกส่วนคือนอกจากการอัพ status ครับ เราสามารถเลื่อนขั้นตัวละครหลักได้ โดยใช้เหรียญความดี โดยการเลื่อนขั้นตรงนี้ครับ จะอัพตั้งแต่ ที หนึ่ง ครับ หรือ ที หนึ่ง ถึง ที สิบห้า และสำหรับขั้นตั้งแต่ ที สิบสี่ ขึ้นไปครับ ผู้เล่นสามารถเลือกเปลี่ยนอาชีพได้ตามสายการเล่นที่ต้องการ เช่น ตัวละครธาตุแสง ธาตุมืด ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุไม้ ซึ่งจะได้รับค่า Active Skill ครับ และ Passive Skill ที่แตกต่างกัน ต่อไปครับ dungeon มี dungeon ที่มีทรัพยากรมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นทองหรือของที่ใช้อัพคุณสมบัติตัวละครครับของสาววายร้ายต่างๆ หลักการเล่นง่ายๆครับ แค่ตีบอสให้ตายเท่านั้นเอง และระดับความยากจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ ซึ่งถ้าเราเก่งขึ้นครับ ก็สามารถท้าทาย stage ต่อไปได้ มีฟีเจอร์ Speed Play สามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดคูณ สอง สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องเสียเวลาครับ สามารถกดกวาดล้างหรือ auto play ได้เลย ลงดันแบบแกล้งๆป่ะทุกคน ไม่แกล้งหรอก มันต้องลงทุกวันนะ เพราะว่ามันมี เออเขาเรียกว่าจำนวนจำกัดนะในการเล่นนี่แล้วกดเข้าไปให้ ป้าบป้าบเห็นไหมล่ะ นี่คืออานิสงส์ของการเติมเงินนะทุกคน เพราะเราก็จะมีสาวๆวายร้ายสุดเก่ง เห็นปะนี่ และชุดแฟชั่นเราก็เล่นสแมนแตนซะด้วย ป้าบตายซะเถอะ แกก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เจ้าบอส ปุ้ง ต่อไปเป็นส่วนของแฟชั่นหรือสถานีชุดแต่งกาย วิธีการแรกครับ สามารถกดที่โปรไฟล์ซ้ายบนได้เลยครับ คลิกเข้าไปครับ เราก็สามารถเลือกสวมใส่ชุดที่เรามีได้เลยครับ หรือจะเข้าจากเรือเหาะก็ได้ครับ ซึ่งเราสามารถแพ็คไอเทมชุด costume ครับ ไปเป็น เอ็น เอฟ ที เพื่อนำไป list บน Marketplace ครับ ตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ ก็คือเกมนี้ครับ นอกจากชุดจะสวยแล้วสามารถเอาไปขายได้ด้วยนะ นี่เป็นไงแม่สาวหูกระต่ายอะดิ เออ แต่ว่าผมอะไม่ชอบดูตรงนี้ ผมชอบไปดูที่เรือเหาะ ตรงนี้มันจะแบบว่า เออ ใส่ได้ใส่ทดลองได้แค่บางส่วนอะคุณผู้ชม นี่ถ้ามาที่เรือเหาะอย่างนี้ ลองไปเลยจะกี่ชุด ก็ไม่มีดราม่า ชุดนี้น่ารักอะ Merry Christmas <laughs> นี่น่ารักกว่า เป็นโอลาฟ โอลาฟในเนี่ย Let it go Frozen อะสมมุติผมชอบโอลาฟอันนี้ มันสามารถกดดูได้ด้วยว่าโจมตีเป็นแบบไหน <laughs> นี่ เอาที่เขี่ยน้ำเขาเรียกว่าที่กวาดน้ำแข็งตี <laughs> แล้ว เป็นวายร้ายที่ไม่มีขา เรือเหาะห้องวิจัย ในห้องวิจัยครับ ผู้เล่นสามารถใช้ฟีเจอร์วิจัยหรือ Research โดยใช้หิน Elemental Stone ได้แก่ Ruby Sapphire Emerald Topaz และ Amethyst ครับ ก็คือแบ่งตามแร่ตามชื่อสีเลย ซึ่งสามารถหาได้จาก Elemental Rift นั่นเองครับ การทำวิจัยครับให้สำเร็จจะช่วยเพิ่มความสามารถพื้นฐานและความสามารถพิเศษของทีม ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักครับ และสาวๆวายร้ายในทีม ตามแต่ละธาตุซึ่งจะทำให้ทีมโดยรวมครับเก่งขึ้น ผู้เล่นสามารถเข้าสู่ห้องวิจัยครับ ด้วยการแตะที่เรือเหาะครับ แล้วกดห้องวิจัยได้เลย โดยเมื่อเรามีเลเวลวิจัยเยอะครับ ก็จะได้ buff ที่ดีมากยิ่งขึ้น หลักๆครับคือสุ่ม buff ไปเรื่อยครับ จนได้เกรดดีๆครับ ถ้าพอใจแล้วก็ไม่ต้องสุ่มต่อครับ ในส่วนต่อไปครับของฟรีและร้านค้า อย่างแรกครับ กิจกรรมเช็คชื่อ เข้ามาเช็คชื่อในกระดานกิจกรรมรายวันครับ รับรางวัลได้ทุกวันครับ ต้องมารับในวันนั้นด้วยนะ เช่น เราเช็คชื่อวันนี้ พรุ่งนี้เราไม่ได้เช็คชื่อ เรามาเช็คชื่ออีกทีวันที่สาม เราจะได้รับของวันที่สามครับ ไม่ใช่วันที่สอง ดังนั้นอยากได้ของครบ ต้องเช็คชื่อเช็คอินทุกวันครับ ไม่งั้นจะไม่ได้ของตามวันนั้นๆ รับรางวัลใหญ่ครับทุกๆเจ็ดวันครับ และรับตัวละครวายร้ายระดับ Legendary เมื่อเช็คชื่อครบ สามสิบ วัน ต่อไปครับ การกดไลค์คนได้อันดับ หนึ่งถึงสาม ครับ ในการจัดอันดับของเกม ซึ่งการกดไลค์แต่ละครั้งครับ จะได้เพชรมาด้วย ต่อไปครับ ของที่ได้จากระบบความสำเร็จ ภารกิจทำซ้ำ และภารกิจรายวันครับ กดที่ภารกิจตรงนี้เราสามารถดูได้ครับว่าต้องทำภารกิจอะไรบ้างครับ อย่าลืมเข้ามาทำทุกๆวันด้วยล่ะ โหมดที่น่าสนใจอื่นครับ โหมดชิงแบตเตอรี่ Battery Storage Assault ครับ โดยโหมดนี้ครับ ผู้เล่นสามารถสะสมแบตเตอรี่ครับจำนวนมากได้ตามระดับของเกียร์ slot machine ครับ สามารถเข้าใช้งานได้ผ่าน World Map ครับ หลังจากผ่านด่าน ห้าสิบห้า แล้ว แบ่งออกเป็น สอง โหมดด้วยกันครับ คือการเข้าใช้งานโหมดมาตรฐาน Standard Entry ครับ และโหมด Premium Premium Entry นั่นเอง โดยสามารถเข้าใช้งานได้วันละหนึ่งครั้งต่อโหมด ตั๋วในการเข้าโหมดมาตรฐานครับ สามารถหาได้จากภารกิจทำซ้ำ ส่วนตั๋วโหมด Premium ครับ สามารถซื้อไอเทมได้จากร้านค้าครับ หรือการเปิดใช้แบตเตอรี่ Depot Heist Pass ครับ ซึ่งนอกจากจะได้ตั๋ว Super ที เอ็น ที แล้วยังมีของอื่นๆด้วยนะ คุ้มมาก เออ อันนี้ง่ายมาก แค่กดคลิกเข้าไปแล้วก็สุ่มๆเลือก ปึ้ง หาแบตเตอรี่ ปึ้ง ได้แล้วปะ เสร็จสิ้นได้มา ห้าร้อยแปดสิบ และสุดท้ายครับ โหมดการแข่งขันครับ Combat Power Contest ครับ เป็นการแข่งขันจัดอันดับครับ แบบ เจ็ด วัน ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมการจัดอันดับครับ ดี พี เอส ผ่านการต่อสู้ในด่านต่างๆครับ โดยมี buff ธาตุประจำวัน ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ละวันครับ สามารถดูตรงนี้ได้เลย โดยหลังจากสรุปผลครับ ประจำวันและประจำสัปดาห์ครับ ผู้เล่นทุกคนก็จะได้รับรางวัลตามลำดับนั่นเองครับ โดยวิธีการเล่นครับ ผู้เล่นสามารถไปที่แผนที่โลกครับ ก็เลือกไอคอน Combat Power Contest ได้เลย จัดทีม จัดทีมหน่อย จัดอันดับ อุ๊ยตึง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  เสียงเพลงมันเร้าใจจังวะ มันเป็นแมวหุ่นยนต์เหรอ สู้ๆสาวๆ ไปเลย ให้คุ้มกับที่เติมเงินไปหน่อย เออ เออ วิอันดับอยู่ที่เท่าไหร่ สิบหกเหรอ เอ้า ไม่แย่นะ ทางเซิร์ฟได้อันดับ สิบหก เนี่ย แค่ตอนนี้จะมีใครมาตบเราลงมาหรือเปล่า เออ แต่ก็ประมาณนี้นะ เออ ง่ายดี และสำหรับใครนะครับที่ต้องการชีวิตที่ดีขึ้นนะคุณผู้ชมสามารถกดนี่ซื้อตรงนี้แนะนำเลย ลบโฆษณา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งปกติเวลาสมมติเราจะได้ของต่างๆเพิ่มเติมในเกมมันต้องดูโฆษณาแล้วมันเสียเวลามาก ถ้าเราซื้ออันนี้ทีเดียวนะ กดคลิกเหมือนได้รับของฟรี นี่ปกติต้องดูโฆษณาใช่ไหม กดคลิกปึ้งได้เลย เห็นปะเหมือนรับของฟรีอ่ะ นะ กดรับทั้งหมดปุ๊บ นี่คือข้อดีของการซื้อข้ามโฆษณานะคุณผู้ชม อันนี้คือแนะนำเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่ชื่นชอบการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือก็กดติดตามนะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วก็ใครอยากเล่นนะครับ สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม แล้วก็ผมมีโค้ดมาแจกด้วยนะ เอาไปใช้กันด้วยล่ะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ